ร่วมจัดไปโดย King Power Duty Free การบินไทย คือผมต้องคุยเรื่องบุรีรัมย์นิดหนึ่ง คือตอนนี้ทุกคนเขาเขาเริ่มจะคิดอย่างนั้นแล้วว่าพวกคุณชนะเขาไม่ได้เลยรอมาหกปีปี๊ดแรกพอกรรมการ เป่าจบรู้สึกไง
คือมันไม่ได้แบบว่าคือถามว่าดีใจไหมก็
มันมันมัน มันยิ่งกว่าเป็นแชมป์อีกไหม
ไม่ครับ
จริงอ่ะ
ถ้านั้นเป็นนัดที่เราแบบชนะได้แชมป์อ่ะเออ
อ่า อ่าถ้าเป็นนัดชิงอ่ะโอเคอันนั้นดีใจ
ถึงถึงจะดีใจ
Who has a better six pack ใคร six pack เดียวกัน you and him
Me, sure.
อ่า
เอาโชว์เลยพี่ ถอดโชว์ไปเลยไป
อ่ะอ่ะเร็ว
ยัง
อ่ะอ่ะ
No, no.
อ่ะอ่ะอย่าเพิ่งไม่ได้
You can breathe. You can breathe.
ไม่ได้
You can breathe.
อ่ะ คำถามสำคัญที่สุดก็คือ เป็นเรื่องน่าเศร้าเหมือนกันระหว่างบุรีรัมย์กับเมืองทองสำหรับแฟนบอลกลุ่มเล็กๆอันนี้ผมพูดถึงกลุ่มเล็กๆนะครับที่แน่นอนแหละครับการที่เป็นสองทีมอย่างบาร์ซ่าเรอัลมาดริดลิเวอร์พูลแมนยูในเกมก็จะเกลียดกัน
ครับ
แต่จบเกมก็เป็นเพื่อนกันแต่หลังๆฟุตบอลไทยก็มี
ครับ
คนกลุ่มเล็กๆที่ เผาเสื้อโน่นนี่นั่นอันนี้ก็มีแต่อ่า
hardcore
hardcore แต่ว่าผมเห็นภาพหนึ่งประทับใจมากหลังจากจบเกมที่บุรีรัมย์ก็คือแฟนบอลบุรีรัมย์หลังจากคุณไปชนะเขาแฟนบอลบุรีรัมย์มีน้ำใจนักกีฬามากออกมาปรบไม้ปรบมือไม่มีการโห่อะไรเลยผมอยากให้พวกคุณแต่ละคนเนี่ยบอกกับแฟนบอลว่ามันเป็นสีสันแหละโห่ไปโห่มาแต่มันควรจะจบหลังจากที่กรรมการมันเป่านกหวีดไม่งั้นสังคมไม่พัฒนาสักที วันนั้นเป็นนิมิตหมายที่ดีมาก อ่ะเริ่มจากกวินครับ เพราะอยู่มานานสุด
อ่า คือในเกมผมว่าการโห่การการมีฝั่งตรงข้ามสองฝั่งมันมันคือสิ่งที่ดีมันคือสีสันของเกมผมว่าแล้วก็คือไม่ว่าในเกมจะเป็นยังไงจะต่อสู้กันขนาดไหนเนี่ยก็อย่างที่ที่บอกว่าพอจบเกมแล้วยังไงมันก็ต้องเจอกันอีกยังไงมันก็ต้องเห็นหน้ากันอีกคือทุกอย่างจบจบในเกมแล้วก็พอพอพอสิ้นเสียงนกหวีดเนี่ยทุกคนก็เพื่อนกัน
ครับบอกหน่อยดูให้เป็นต้องดูไง
แต่ ดูให้มีความสุขแน่นอนคือแต่ละคน
บางคนเขาบอกมันเป็นมากกว่าเกมไง
แต่ละคนเขารักทีมของเขาคือ
อืม
ผมเข้าใจบางคนเขาด่าก็มีบ้างมันธรรมดาแต่พอนกหวีด
ปิด
ปิดแล้วเนี่ยจบเกมเหมือนแบบ เขาก็ตบมือให้อะไรเขาก็ เขารักเราที่แบบเราก็เล่นทีมชาติอะไรเงี้ย
อืม
แล้วก็ป้าต่ายเขาก็เดินมาเหมือนแบบดีใจด้วยวันนี้แบบเมืองทองเล่นบอลเร็วจริงๆอะไรเงี้ย
โอ้โห
เขาเดินมาพูดกับผมอะไรเงี้ย
อืม
ครับก็พอจบแล้วเราก็รู้สึกดีใจแหละที่ชนะอะไรเงี้ยผมไม่คิดว่าเราชนะบุรีรัมย์แล้วเราจะเป็นแชมป์คือเหมือนแบบเราต้องชนะเหมือนแบบ เดินต่อไปชนะทุกแมตช์อะไรเงี้ย
ครับ
แล้วพอเดินออกมาแล้วแฟนบอลเขาตบมือต้อนรับอะไรเงี้ยก็รู้สึกอบอุ่นคือมันพอจบแล้วมันก็จบเลยมันไม่มีปัญหานักบอลก็ไม่มีปัญหาอะไรกันอะไรเงี้ย
เนี่ย นี่แหละคุณผู้ชมอยากให้ฟังเพราะบางครั้งเนี่ยบางคนดูแล้วอยากให้มันเป็นดราม่าเกลียดมันก็ต้องเกลียดกันวันนี้ก็บอกแล้วว่าบุรีรัมย์เนี่ยสุดยอดสุดยอดเนี่ยผู้นำและอย่างพี่ต่ายกรุณาชิดชอบ
ครับ
ก็มีสปิริตเดินมา บอกว่าโอ้โหเล่นดีจริงๆ พี่เนวินเองก็โอ้โหพูดได้ดีแฟนบอลเองก็ดี
ครับ
ขอให้เป็นอย่างนี้และนี่แหละครับเป็นตัวอย่างที่ดีของฟุตบอลไทยนะครับเดี๋ยวยูโร สองพันสิบหก ใกล้จะมาถึงแล้วจะถามแต่ละคนเลยว่าเชียร์ใครเพราะอะไรและคิดว่าใครจะเป็นแชมป์มาจากเจบ้าง
ครับ
อ่า
อาร์เจนตินา
อาร์เจนตินา
<laughs>
อาร์เจนตินาไม่ได้อยู่ยุโรปนะครับ
<laughs>
ให้เขาจูนสมองนิดนึงก่อนก็เว้ย
ผมรู้ผมรู้แกล้งเฉยผมไม่เชียร์ไม่เชียร์ทีม
อ่าพูดเล่น
เออไม่ไปโรงเรียนแล้วใช่ไหม
อะไรเลย
อะไรนะ
ไป
ไป
โอ้เดี๋ยวตบเลย
พูดอะไรนะ
มันบอกผมไม่ไปโรงเรียน
ไม่ไปโรงแรม
ไม่ไปโรงเรียน
โรงเรียนโรงเรียน
ไม่ไม่อ๋อโอ้นี่นี่เล่นแรงนะเมื่อกี้
แล้วโอ้พูดไก่ตั้มเหมือนกันเมื่อกี้
ไม่ เมื่อกี้เมื่อกี้เจบอกว่าอาร์เจนตินาเกตันชี้บอกว่าไม่ไปโรงเรียน
โหเมื่อกี้บอกบราซิลเลย
คือคือพูดง่ายคือด่าคือด่าคือด่าว่าโง่แหละอ่า
เออพี่ตองเชียร์อะไรเอ้า
อ่าเชียร์ทีมอะไร
ในยูโรใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
อ่ะก็ก็เชียร์เยอรมัน
เอาเขาบอกอยู่ไงยูโร
อ๋อชอบเยอรมัน
เยอรมันมีใครบ้างอะ
ใช่ครับ
นี่โคร
ก็ ชอบนอยเออร์ด้วย
อาโกเขาชอบนอยเออร์
อะไรมานะตั้งแต่เด็กๆก็ชอบลิเวอร์คาร์อะไรเงี้ยก็เลยเชียร์มาตลอด
น้อยน้อยใจครับ
เออนอยเออร์นอยเออร์
ใช่ใช่ครับ
ตั้ม
อังกฤษครับ
เฮ้ย
ฮะ
มันเชียร์เยอรมันนะ
อิงแลนด์
อ่า England England
อังกฤษแล้วคิดว่าแล้วคิดว่าใครจะเป็นแชมป์
อังกฤษครับ
อังกฤษ
อย่า
ชัวร์
เอฟเอลเจ็บ
ปีนี้
อ่า
I think French.
อ่าไม่ตอบบราซิลเลย
เมื่อกี้นอกรายการยังบราซิลอยู่เลย
<laughs> พลักชาติ
อ๋อรักษา
ฝรั่งเศส
I think French, yes.
ฝรั่งเศส อืม
ทำไม
ตอนนี้ตอนนี้พวกนักฟุตบอลก็ต้องขับรถเจ๋งๆกันนะ
ไม่รู้
Dream Car ทุกคนต้องมีรถในฝันนะ
พี่ตองก่อนเลย
เออ
ผมว่า
รถในฝัน
ก็ที่ขับ
ถ้าผมชอบผมชอบอ่าฮัมเมอร์
โอ้ยถึก
ใช่ชอบฮัมเมอร์ใช่แบบ
ถึกถึก
เออก็ดูตัวดิ
คันใหญ่ๆแบบ
เออคือรถสปอร์ตเดี๋ยวล้อพัง เอียงเอียงเอียงเข้ารถไม่ได้กล้ามเยอะติดติด
จริงๆเข้าไม่ได้จริงๆใช่ป่ะพี่ตองเข้าไม่ได้ใช่ป่ะ
เข้ารถไม่ได้ ไม่เปิดไปติดไปเปิดมาผมเข้าไป
เขาได้
มากาเกา
มากาเข้าเนี่ย
ส่วนใหญ่นักบอลชอบรถสปอร์ตที่ชอบฮัมเมอร์รถแบบถึกๆเหมือน หุ่นเขา อ่ะเราชอบอะไร
ผมชอบแรงโรเวอร์ครับ
อ๋อ Range Rover อ่านี่ก็ ชอบรถเออพวกนี้เดี๋ยวนี้ชอบรถใหญ่ๆนะ
คลาสสิกคลาสสิก
คลาสสิกอันนี้
รถครอบครัว
ถามดิ
เคตัน dream car you
Rolls Royce.
โอ้โห
นี
หัวสูงครับเนี่ย
่
ขี้เหนียวมึงไม่ซื้อหรอก
This is
เฮ้ยเฮ้ยก่อนซื้อโรลส์รอยนะไป ล้างเฮ้ย
That's why that's why you know I
ก่อนซื้อโรลส์รอยไปล้างรถก่อนเออ
เดี๋ยวเขาซื้อให้ลูกเขาไง
เหรอ
Buy for daughter ใช่ไหม
Doctor.
เออดีมดีม
เฮ้ยโหนี่เอ้ยดีความฝันคนเราต้องฝันสูง คนเราต้องฝันสูงอ่ะ
อาร์แปดครับ
ลิง
อาร์ แปด
เอ็กอะไรนะ
อาร์ แปด อาร์ แปด
อะไรคืออัพ
ออดี้ออดี้
อ๋อเหรอทำไมอ่ะ
ชอบชอบ
อืม
แต่ไม่คงมันเป็นแค่ความฝันแหละ
เฮ้ยทำไมอ่ะ
โอ้ยอย่างเจ๊เป็นจริงก็ได้
ความฝันก่อน
อย่าดูถูกฝันตัวเองดิ เฮ้
เอาหน้า
สู้ไปสู้สู้สู้อ่ะผมมีคำถามจากแฟนๆนะครับก็งงๆเหมือนกันนะคำถามแรกก็บอกว่า เออตั้มคุณย้ายมาเมืองทองเดือนไหนนะฮะอ่ะ
ประมาณเดือนสอง
เขาย้ายมาเมืองทองเมื่อสี่เดือนก่อนสี่ห้าเดือนก่อนมีคนถามว่าเมื่อไหร่ว่าปีหน้าจะย้ายทีมไหม
จะย้ายไปไหนครับ
นี่นี่
ชินชีตนี่
นี่ clean sheet clean sheet นี่ไม่ได้ไม่ได้หมายความว่าซักผ้าห่มนะ clean sheet แปลว่าอะไร
ฮะไม่เสียประตูอ่ะ
อ่าถูกต้อง เขาบอก clean sheet เยอะที่สุดในประเทศไทยเลยนะ
โอ้ย ถ้าตัวผมคนเดียวก็คงทำไม่ได้แหละก็ขอบคุณเพื่อนร่วมทีมทุกคน ที่ที่ที่ช่วยกันเล่น
ใจสร้างอ่ะ
ไม่ว่าจะเป็นเกมรับเกมรุกครับผมก็ก็ขอบคุณทุกคน
สุดยอด
Uh, so why you every time Gaten, defense, defense?
ฟังรู้เรื่องนะ
ทำไมนะเอาไปไปไปตะโกนบอกเขาไปป่ะ
มันไม่ค่อยลงไงมันไม่ค่อยลงมันไม่ค่อยลง
defense หน่อยอะไรอย่างเงี้ย
ต้องบอกให้มันลงมา defense หน่อย
ไม่แล้วตองเสียงดังขนาดนั้นเลยเหรอ
จนเสียงแหบ
ยูเอา ไม่ยู
ได้ยินไหมได้ยินไหม
มันแกล้งไม่ได้ยินเคียตันอ่ะ
อ่า
ไม่เคตัน he yell อย่างนั้นเลยเหรอ เฮ้ย กวินคุณตะโกนไป
Yes, a little bit, yeah.
ใช่ใช่
เคตันอย่างนั้นเลยเหรอ
ผมตะโกนหมดอ่ะ
วันนี้ขอบคุณมากฝากอะไรกับแฟน last question เมืองทองไม่ได้แชมป์มาสามปีแล้วนะเดี๋ยวเริ่มจากเจก่อน
ฮะ
อะไร
ครับ
สามปีแล้ว
เอ้าเหรอ ก็ย้ายมาเมืองทองอะไรเงี้ยก็คือย้ายมาอยู่ผมมีความสุขที่ได้เล่นกับพี่ๆเพื่อนๆครับแล้วก็มีพี่แบงคอยมาคุมอะไรเงี้ยก็รู้สึกดีใจแล้วก็ พอเล่นด้วยกันมันก็มีความสุขพอฟุตบอลมันเล่นแล้วมีความสุขมันก็ทำให้แบบเล่นเป็นหนึ่งเดียวกัน
เฮ้ยปีนี้ถึงแชมป์ไหมเพราะเพราะพอคุณชนะคุณต้องยอมรับว่าพอคุณชนะบุรีรัมย์แล้วอ่ะ เขาบอกว่าคุณชนะทีมเบอร์หนึ่งที่ดีที่สุดแล้วนะฉะนั้น ถ้าชนะเขาได้แล้วไม่ได้แชมป์มันเหมือนกับมันไม่ complete อ่ะ
ไม่ ความจริงก็ไม่จำเป็นนะครับ
เอา
แล้วถ้าสมมุติคุณชนะบุรีรัมย์ทีมเดียวแต่คุณไม่ได้แชมป์มันก็ไม่มีความหมายอะไร
อ่า โอเค
เราต้องการชนะทุกนัดไม่ใช่เราต้องการไม่ใช่แค่เราต้องชนะบุรีรัมย์แค่นัดเดียว
ปีนี้แชมป์กี่เปอร์เซ็นต์
ผมว่าน่าจะประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับแต่เราห้ามประมาท
เยี่ยมจัดไป
คือเราไม่ได้ดูถูกทีมอื่นแต่ผมคิดว่าเราแบบมั่นใจในศักยภาพของพวกเราอะไรเงี้ย
Clayton, it's been three years since Muangthong won the league. How confident are you this season?
It's always unpredictable because
คาดเดาไม่ได้
because we now at this moment we are very solid, but what's happening if someone get injured?
เออถ้ามีใครเจ็บขึ้นมาแล้วจะเอาไง หา หมอ
Because it's too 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 long.
Go to doctor
Huh?
Injury ก็ go to doctor
ไม่ใช่เขาบอกว่าถ้าเจ็บมามันก็จะขาดช่วง
อ่าโชว์
How many percent? How confident are you out of a hundred? He said eighty.
อืมเอ็กซ์
Same
I keep eighty, yes.
โอ้
Okay, thank you.
สอนทุกอย่าง กี่เปอร์เซ็นต์
เดี๋ยวมา
คือคือผมหวังอยู่แล้ว
ต้องตอบเต็มที่นี่นี่เพื่อนนายเลยนะ
พูดดีๆ
คือผมไม่รู้ว่ากี่เปอร์เซ็นต์แต่ผมเชื่อผมเชื่อคือผมคือผมคิดอยู่เสมอว่าผมผมเชื่อว่าว่าว่าเราจะได้แต่ว่าจะว่าจะได้
นี่นี่ เราจะได้อะไร
ได้แชมป์
อ่า
แต่ว่าจะได้หรือเปล่าไม่รู้แต่ว่าผมเชื่อไว้ก่อนแล้วก็คือพอเชื่อปุ๊บเราก็จะทำงานกันอย่างหนักเราก็จะจะเล่นกันให้ดีจะทุ่มเทเพื่อมันผมว่านั่นคือเป้าหมายของเรา
ยังไงผมขอแสดงความยินดีด้วยนะครับกับแฟนๆเมืองทองด้วยรอมาตั้งหกปี วันนี้ทำได้คุณผู้ชมก็นี่น่าจะเป็นบทเรียนนะครับว่าต่อให้ประวัติศาสตร์ หรือว่าอดีตมันเป็นอย่างไรหากคุณเป็นเหมือนตองนะฮะ I believe หากคุณยังมีความเชื่อ คุณต้องเชื่อว่าสักวันมันจะเป็นของคุณแล้วไม่ช้าก็เร็ว มันก็จะเป็นของคุณตราบให้ชาตินี้มันไม่เกิดขึ้น อย่างน้อยก็ต้องพยายามเพราะถ้าเกิดคุณไม่พยายามแล้วมันเหมือนกับคุณตาย ทั้งเป็น
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คือนี่แบบเจนี่จะมาเป็นพิธีกรแทนพี่แล้วค่ะ
คือเข้าใจแล้วล่ะครับว่าไอ้ฉายาลิงเนี่ยมันมาจากไหน
เขา พี่เขานั่งไม่นิ่งเลย
แล้วเวลานั่งแล้วเวลานั่งเนี่ยก็เอาขาไปไถเคตันอยู่นั่นแหละ
ใช่ตอนแรกเขาเป็นอะไรทูทูทู
อะไรก็ไม่รู้ แล้ว แล้วก็แบบ ผมนั่งอยู่เฮ้ยแม่ง
อะไร
แบบ
เขาเลยเก่งไงเขาแบบไม่เหมือนใคร
เป็นคน hyper มากน่ารัก
ใช่อยู่ไม่นิ่งเออ
เมสซี่เจตั้มตั้มธนบูรณ์เนื้อเท่ดีนะ
ใช่ผอมๆสูง
ส่วนเคตันก็เตะบอลนะครับนะฮะไม่ค่อยพูดเลย
ๆใช่แต่ซิกแพคแต่ละคนเนี่ย
ใช้ได้ใช้ได้เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมไปเล่นบ้างนี่คือรายการของเราแชมป์จัดไปในสัปดาห์นี้คุณผู้ชมครับ
ค่ะ ติดตามรายการเราได้เหมือนเดิมค่ะทางช่อง สาม Family ค่ะช่อง สิบสาม นะคะเวลาบ่ายโมงตรงเหมือนเดิมเลยค่ะถ้าเกิดใครอยากชมย้อนหลังนี่เลยค่ะทาง YouTube ด้านล่างนี่เองค่ะ
แต่คืนนี้คุณผู้ชมครับเราก็ยังคงมีนัดกันอีกนะฮะ
ใช่แล้วค่ะกับกีฬาตัวพ่อหรือว่าสปอร์ตมาเฟียกับคุณแชมป์พีรพลค่ะทางช่อง สาม เอส ดี นะคะช่อง ยี่สิบแปด ดูได้เลยถ้าเกิดใครอยากเป็นตัวพ่อตัวแม่
เด็ดแน่นอนคืนนี้เราสองคนขออนุญาตลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อ่า
ทำไมคุณมีข่าวเขากับมะนาวขนาดนั้นทำไมคุณจะปิดบังอะไร
ไม่ได้ปิดบังก็ผมก็ไม่ได้ไม่ได้ปิดบังอะไรตอนนี้
ไม่ได้ปิดบัง ตอบไงว่าไม่ได้ปิดบังอะไรตอนนี้
เจเจสรุปเขาเป็นอะไรกันดอกพี่แบบมาตรงๆ
เจก็ไม่รู้เจไม่รู้
เป็นแฟนกันไง
เจรู้ เจมันรู้ทุกเรื่องอะ
เจก็ไม่รู้
ใช่เจรู้เป็น
จริงเหรอเฮ้ยไปไปไปกล่าวหาเขาเป็นแฟนกันอะไร
เจก็ไม่รู้
เป็นแฟนกัน
เหรอ
ยังจะปิดบังอีกเหรอ
ไม่หรอแหมมันไม่มันเป็นไปไม่ได้หรอกที่คนเราอายุขนาดนี้มันจะไม่มีแฟนไม่มีอะไร
ใช่ใช่
อ้าว
เจจะบอกว่าไม่มีไม่มีได้ไงเป็นเจหรือเปล่าฮะ
เออ
เออเป็นเกย์เว้ย
เป็นเจหรือเปล่า
เออ
เวลาอาบน้ำชอบขอดูดูดูหน่อยดูหน่อยไม่รู้ดูอะไรเราต้องอาบน้ำชอบขอดูตลอด
เจชอบดูอะไรอย่างนั้นเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่คือคือมันอาบน้ำมันถอดหมดเลยไงจุดจุดมองมันต่ำอยู่แล้วไง เข้าใจปะ
อ๋อ